วันนี้ก็มาตกสปิ๋วทุ่นจิ๋วเหมือนเดิมนะผมก็เดินเข้ามาในหมายข้างในนะหมายเดิมที่มันหมานนะครับตรงนี้ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยโดนแล้วเนี่ยเพื่อน เนี่ยโดนแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ปอดแล้วนะเพื่อนโดนแล้วนะ อย่างนี้ก็ได้ ปอดแล้วนะอุ้ย ผมก็วัดอย่างแรงเลยเพื่อน โอ้ ตัวเบ็ดหายนะเพื่อน โอ้แย่เลย ปอดแล้วนะเพื่อน โดนนะอู้ แต่ละตัวนะ มาอีกแล้วนะท้องส้มๆชิบหายอีกแล้วโดนปลาคาร์ฟนะเพื่อน อุ้ยน่าจะตัวใหญ่กว่าวันนั้นอีก โอ้ยอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โห นี่นะปลาคาร์ฟนะเพื่อน ปลาคาร์ฟอีกแล้ว เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนรักนักตกปลาทุกๆท่านนะพบกับผมอีกแล้วช่อง The Bas Fishing On Tour ช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะผม วันนี้ก็ออกมาตกปลาอีกรอบนึงแล้วนะผมก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ ก็เสียงจะเป็นหล่อๆหน่อย <laughs> เพราะว่า เพิ่งดีขึ้นจากการป่วยนะผม ว่าจะลงคลิปไม่ได้ตัดคลิปเลยนะผมก็ออกมาดองคลิปไว้ก่อนวันนี้ก็มาตกสปิ๋วทุ่นจิ๋วเหมือนเดิมนะผมเป็นทุ่นจิ๋วญี่ปุ่นแบบทานาโกะนะฮะแต่ว่าผมเอามาใส่
Okay.
คัน spinning เล่นนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเพื่อนๆไปดูกันเลย เอาละครับเพื่อนๆก็มาดูชุดอุปกรณ์ที่ผมเอามาก็จะเป็นคัน UL นะ อาบูกาเซีย Salty Field นะครับผม6ฟุต6นะครับผม 1.5-4 นะครับผมแล้วก็รอกจะเป็น Daiwa Rev Rod นะครับเปลี่ยนสายมาเป็นสาย fluorocarbon นะเผื่อตีปลอมได้นะเป็น fluorocarbon 16 ปอนด์นะผม นี่นะครับผม ก็จะมีแต้มมีตัวยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลย เพื่อนๆก็มาดูชุดสายหน้าของผมกันว่าผมต่อยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ดู YouTube มาแล้วก็ไล่น้ำหนักเองนะไล่น้ำหนักตะกั่วใช้ตะกั่วฟิลในการนี่ฮะก็จะเป็นที่เสียบทุ่นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ stopper บนล่างนะครับผม แล้วก็ ตัวตะกั่วนี่ผมจะใช้เป็นตะกั่วฟิลนะเพื่อนแบบนี้นะครับผม
Wow.
ตะกั่วฟิลนะฮะไล่น้ำหนักมาเพื่อที่จะให้ทุ่นมันลอยแล้วก็เผื่อการใส่เหยื่อด้วยเพราะว่าผมไม่ได้แบบ balance แตะอะไรเหมือนเขานะแต่ว่าผมใช้แบบเหยื่อลอยเลยนะฮะก็คือปลาลากก็วัดนะครับผม ก็เอามาแทนทุ่นโฟมนั่นแหละครับ จะถูกจะผิดยังไงก็ผมว่าการตกปลามันไม่มีถูกผิดแล้วครับได้ปลาก็คือจบนะผมหาไปกินนะไม่ได้หาเล่นเกมนะ <laughs> ไม่ได้หาเป็นเกมนะ
Okay.
ก็จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันนะเพื่อนๆเอาแล้วเพื่อนๆผมก็เดินเข้ามาในหมายข้างในนะหมายเดิมที่มันหมานนะครับตรงนี้ ใต้ต้นไม้นี่นะครับผม
Okay.
เพราะว่าไม้นอกมันเหมือนน้ำมันลงใหม่แล้วมันเงียบเหลือเกินนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เหยื่อแรก เหยื่อนี่ค้างมาจากนู่นเลยนะ ค้างมาจากไม้นั้นเลยนะเนี่ย ไม่ปลดออก ตรงนี้น้ำมันตื้นนะเพื่อน เราจะลองหย่อน อ้าวหย่อนก็ตอดเลยเหรอ ทุ่นหายเลยนะเมื่อกี้ เพื่อนดูนะ เนี่ยโดนแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย <laughs> นี่ฮะปลาตัวแรก ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ นี่นะผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ มาดูต่อกันนะเพื่อน จะมีตัวอีกป่ะ ลงไปก็ตอดเลยเนี่ย โดนแล้วเนี่ย ไอตัวจิ๋วเนี่ย น่าจะเป็นฝูงนะตรงนี้ เราต้องใช้เสียงเบาๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวปลามันตกใจนะ เพราะว่าปลาพวกนี้มันไม่เหมือนไอ ปลาไอ้นั่นบ้านเรา มันไม่เหมือนปลาหมอตะกรับบ้านเรานะที่ว่าต้องดีดน้ำเรียกนะ ซ่อนคมนิดนึงนะ เอาลงไปเป็นตอดนะเพื่อน หนึ่งสองอึ๊บ ตอดแล้วนะเพื่อนๆโดนแล้วนะครับ นี่นะครับผมตัวที่3มาอย่างไวนะเพื่อน ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะโอ้ลง นี่นะ มาดูต่อนะเพื่อน ถอนทุ่นถอนทุ่น มาอีกหนึ่งนะครับผมตัวที่4โอ้โหอย่างไวอย่างหมานเพื่อนๆมาคนเดียว ปลดปลากัน เราขออนุญาตปลดปลากันแล้วโอ้ปลาดิ้นปลาดิ้น มาดูต่อนะ อ้าวไปแล้วโดนแล้วนะเพื่อน นี่นะครับผม มาอีกหนึ่งนะ กินลึกเลยตัวนี้ เราขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ลงนี้ก็ได้ เอาตอนแล้วนะอุ้ย ผมก็วัดอย่างแรงเลยเพื่อน เอ้า ตัวเบ็ดหายนะเพื่อน โอ้แย่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ มาเพื่อนๆเรามาตกต่อกันนะเมื่อกี้ชุดเบ็ดขาดไปนะเพื่อนแต่ขาดแค่ตัวเบ็ดนะ ผมก็เลยผูกตัวเบ็ดใส่ ไม่รู้ไปหรือยังอุ้ยโดนแล้วเพื่อนๆโอ้โห เห็นตัวเลยนะ เพิ่งทิ้งลงไปโดนเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันนะครับ เอ้า ปลากินนะเมื่อกี้ ดูมันจะกินไหม เนี่ยหาทุนโลเนี่ยโดนเลยโอ้ตัวใหญ่เพื่อนๆมาแล้วทำไมกินแบบนี้ ตัวยังใหญ่เลย ท้องส้มมาเลยตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ อุ้ยโอ้กินอย่างลึกเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ใหญ่จริง มาดูต่อนะเพื่อน ป๊าบนะฮะ ตัวเมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลย กลืนลึกเลือดกระจุยกระจายเลย ไอเหยื่อนี่ก็เหยื่อเก่าตัวเมื่อกี้นี่ไม่รู้มันจะกินไหมอ่ะตอดแล้วนะเพื่อน โดนนะอุ้ย แต่ละตัวนะ มาอีกแล้วนะท้องส้มๆตัวใหญ่นะฮะเนี่ย ไซส์แบบ4 นิ้วนะอุ้ย กินลึกมากนะฮะเลือดออกอีกแล้ว นะขออนุญาต ปลดปลาก่อนนะครับ ชิบหายอีกแล้วโดนปลาคาร์ฟนะเพื่อน อุ้ยน่าจะตัวใหญ่กว่าวันนั้นอีก โอ้ยออกข้างนอกแล้ว โอ้ ชิบหายแล้วโดนปลาคาร์ฟ มันก็กินไวจังโอ้ไม่ใช่ตัวนั้นอีกแล้วเหรอ สีส้มๆแบบนี้แล้ว โอ้ย เกี่ยวหางหรือเกี่ยวปาก ขอดูหน่อยเกี่ยวไหนโอ้เต็มปากเพื่อนๆ โอ้ยกลัวสายขาด โอ้เพื่อนๆเลย โดนอีกแล้วโดนปลาคาร์ฟอีกแล้วอู้ไม่ได้ใส่สาย PE ใส่ฟลูโรคาร์บอนมา โอ้ อย่าใบ้เลย แย่เลยแบบนี้ โอ้สิกี่โลวะเนี่ย โดนปลาคาร์ฟอีกแล้วนะเพื่อน ลืมเปิดกล้องอ่ะมัน ผมก็ทิ้งทุ่นไว้แล้วมันก็บุ๊บหายไปเลย โอ้ยปลาตื่นหมดแล้ว เพราะเองตัวเดียวเองรู้ไหม โอ้ยอย่าพึ่ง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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โดนแล้วนะเพื่อนๆโอ้ย ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนอันตรายนะ ถ้าจับปลานี่ก็ ไม่ใช่ท่าจับแล้วเนี่ย ขออนุญาตหนีบปากนะ จับไม่ไหวจริง มันลื่นมากนะฮะ หลุดแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห นี่นะปลาคาร์ฟนะเพื่อนๆ ปลาคาร์ฟอีกแล้ว อุ้ยเราขออนุญาตไม่วางพื้นแล้วกัน เดี๋ยวน้องเจ็บนะเดี๋ยวปล่อยนะฮะ นี่นะผม ตัวใหญ่มากนะ น่าจะมี2 โลได้เนี่ย เดี๋ยวปล่อยนะ ไปโอ้ รอบที่2นะ รอบที่2นั้นเพื่อนกับการ โดนปลาคาร์ฟกินสปิวนะเพื่อนโอ้โห กินทุกอย่างนะ ปลาที่นี่ไม่ใช่ว่าปลาคาร์ฟกินขนมปงกินขนมปังนะมันเคยอยู่ตาม ธรรมชาติมันกินยังไงมันก็กินนะครับผม เดี๋ยวเรามาตกปลาต่อกันนะครับผม นี่นะเบ็ดไม่มีง้างนะเพื่อน โอ้โดนปลาคาร์ฟอีกแล้ว ที่แรกก็ตื่นเต้นอยู่รอบ2มาโดนมาทีโอ้ EP ก่อนที่ผมได้มันมานั้นเพื่อนผมก็วางมันใส่พื้นผมก็ลืมไปว่าเวลามันโดดนะจะกระแทกพื้นนะเพื่อน มันก็จะเจ็บนะไอ้นี่ผมไม่วางเลยนะเพื่อนๆผมกลัวน้องเจ็บนะ ปลาสวยงามนะเพื่อนประเทศเขา มีปลาคาร์ฟในธรรมชาติ เรามาตกบูกิวเราต่อดีกว่า ตกปลาหมอตะกับญี่ปุ่นต่อดีกว่า จะมีกินให้ไหมปลาคาร์ฟกินเมื่อกี้หมายแตกเลยตุ้มเป๊ะเลย เพื่อนๆผมเอามาหย่อนด้านในนะผมว่าโดนแล้วเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยโอ้โหบูกิวกินอย่างลึกเลยเพื่อนๆ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ตัวอย่างเบ้งเพื่อนๆ อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง เดี๋ยวเลือดออก โอ้โหตัวโคตรใหญ่เพื่อนๆ ฝ่ามืออีกแล้ว โอ้โหมิดคอเพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ มาเพื่อนมาดูต่อกันเมื่อกี้มันกินอยู่ในนี้ ทุ่นก็จะออกนอนๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เอาทุ่นขึ้นนะ ไม่ได้เอาลูด stopper ลงนะ เมื่อกี้ผมเอาลงตรงนี้ หายนะเพื่อนๆ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดอุ้ยโดนโดนโดนอุ้ย วัดไม่ได้นะเพื่อน ปลาอยู่ในซอกนี้นะเพื่อน โอ้ ลากเบ็ดไปเลย ส่วนมากไอ้พวกที่ลากๆเนี่ยมันจะ ผมจะวัดไม่ทันนะ มันจะวัดไม่ติดต้องว่าอย่างนี้วัดทันแหละแต่มันวัดไม่ติดนะเพื่อน มันคาบแล้วมันวิ่งนะเพื่อน มองเจ้าสิไปมันเป็นปลาหนาเตอะเลย ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วเหี้ย โอ้เมง สองตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะลองโยนเข้าไปข้างในบ้าง อุ้ย โยนเข้าไปข้างในไม่ใช่โยนใส่ตอ นั่นเลยนะ โดนนะเพื่อนโอ้โหวัดกระเด็นเลยนะผม ตัวเล็กนะตัวนี้ นี่นะผมอีกหนึ่ง EA เนี่ยกุ้งสดของเรา เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะผม มาเพื่อน มาดูต่อ โยนเข้าไปนี่50-50นะว่าจะเกี่ยวต้นไม้หรือเปล่า ตอดแล้วนะเพื่อน โดน อุ้ยตัวใหญ่ นี่นะผมเต็มปากเลยนะเพื่อน ปลดปลากันกินหมิ่นทุกตัวเลยนะเพราะว่าผมรีบวัดออกจากตอนะเดี๋ยวมันเข้าตอนะเพื่อน ดิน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  ใช้เหยื่อเดิมนะ ถ้าแบตกล้องผมหมดนี่ก็คือคลิปมันจะตัดไปเองนะแต่ว่าผมก็อาจจะตกต่อยสักหน่อยแล้วผมก็จะกลับบ้านนะ โอ้โห โคตรฮอต เอาโดนอีกนะหนึ่งตัวนะเพื่อน โอ้ ปลาน้ำเดือดนะ นี่นะ นั่นแหละตรงนั้นแหละ ปลาเป็นฝูงอยู่ด้านในนะเพื่อน มีตัวมันโฉบนะข้างใน นั่นแหละตรงนั้นแหละ ยังมีตัวอีกไหมนะ ตอนแล้วนะเพื่อนโดนนะ อู้หลุด วัดแรงนะ ปลาในถังก็ดิ้น ดุกดิกดุกดิก ตอนแล้วเพื่อนโดน ไซส์จิ๋วอีกหนึ่งตัว เอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับผม ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะเพราะว่าผมจะได้ไปรับแฟนนะฮะที่สถานีรถไฟนะผม ก็ มาดูผลงานกันก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวแบตกล้องหมดก่อนเอาแบตกล้องมาก้อนเดียวนะผม
Okay.
นี่นะเดี๋ยวผมรินน้ำออกให้ รินน้ำออกให้ รินน้ำออกก่อน เดี๋ยวไม่เห็นตัวไม่ได้นับตัวให้เพื่อนๆได้ดูนะก็ประมาณนี้นะเพื่อน มีตัวที่ตายด้วยนี่นะผม นี่มองไม่เห็น ประมาณนี้นะเพื่อน ประมาณนี้นะผมก็ดูคร่าวๆอยู่น่าจะเกือบ15ตัวอยู่นะเพื่อน
Okay.
ก็ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้นะผมเป็นทริปสั้นๆนะอีกทริปหนึ่งนะผมก็ ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้วันนี้แดดเปรี้ยงเลยแดดดีแต่ว่าต้องได้กลับไปรับแฟนนะผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Bas Fishing On Tour ไปด้วยนะครับผมช่องทางการติดตามก็มีทั้งเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube TikTok แล้วก็ Instagram แล้วก็มี YouTube นะครับเป็นช่องหลักเลยนะครับผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์และกด Follow ติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้กำลังใจให้ผมนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ